สำหรับความสัมพันธ์นี้เราควรจะพยายามต่อหรือพอแค่นี้กันนะ ก็สวัสดีนะคะ ทุกๆคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly นะคะ ในหัวข้อแบบ Random นี้กันนะจ๊ะ มาไปดูกันอ่าในความสัมพันธ์นะคะ ที่เราเป็นฝ่ายที่พยายามอยู่เนี่ยนะอ่าเรามาดูกันนะคะว่าควรพยายามต่อหรือพอแค่นี้ แม่หมอก็ขอห้าใบเท่านั้นค่ะ ขอห้าใบค่ะ ควรพยายามต่อหรือพอแค่นี้คะ อ่าใบแรกอะไร Temperance นะคะ ดูซิมันคุ้มค่าต่อการพยายามไหม Page of Swords นะคะเด็กถือดาบ อะไร Emperor นะคะ แปดเหรียญพยายามจริงๆ และสุดท้ายอะไร The Empress นะคะ โอ้โห ใต้สำรับเป็นอะไรใต้สำรับเป็นอัศวินเหรียญนะคะ ควรพยายามต่อหรือพอแค่นี้แม่หมอว่าการพยายามของคุณก็ไม่ได้สูญเปล่านะ เออ เอาจริงๆไม่ได้สูญเปล่านะคะ ผลลัพธ์ของมันเนี่ยต่อไปอ่ะมันมันจะดีขึ้นอ่ะถ้าอย่างเช่นสมมุติว่าคนที่มารับชม Random นี้นะคุณเป็นคุณกับเขาเป็นเหมือนแค่คนคุยกันเนาะแต่ว่าความสัมพันธ์ยังไม่ได้ถูกพัฒนาอะไรเงี้ยคุณก็โหเป็นฝ่ายพยายามพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเลยอ่ะอย่างเช่นชวนคุยหนักเออแชทหนักขวาอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ คือจะบอกว่าความพยายามของคุณนะไม่ได้สูญเปล่าต่อไป คุณอาจจะเป็นตัวจริงของเขาหรืออาจจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับเขาได้ นั่นเองค่ะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องรอเวลาแล้วจะต้องช้าหน่อยเพราะว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ช้าแล้วก็แค่ต้องการที่จะดูดูคุณไปเรื่อยๆดูคุณไปเรื่อยๆพอถึงวันหนึ่งอ่ะถึงจุดที่แบบอ่ะโอเคอิ่มตัวแล้วถึงจุดที่แบบอ่ะฉันฉันพร้อมแล้วที่จะมาพัฒนาความสัมพันธ์กับเธออะไรเงี้ยเขาก็จะมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนั่นเองค่ะแต่เพียงแต่ว่าช้าหน่อยนั่นเองแต่สำหรับใครที่ไม่ได้เป็นคนคุยและอ่ะอีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นแฟนกันนี่แหละเป็นแฟนกันคบกันคนละคุณจะรู้สึกแบบโหเหนื่อยหรือกันทำไมที่ผ่านมาเหมือนฉันพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะไรเงี้ยคือต้องบอกเลยว่าคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเขาเขารู้สึกนะเขารู้สึกในสิ่งที่คุณทำอะไรดีๆหรือสิ่งที่คุณพยายามอะไรเงี้ยเขาเขารู้แล้วเขาก็แบบว่า เอ่อรู้รู้ถึงความรู้สึกคุณรู้ถึงความพยายามและความรักที่ที่คุณมีให้เขา เพียงแต่ว่าเขาเหมือนไม่ได้มองในมุมที่แบบว่าเออเราเป็นฝ่ายที่พยายามไงนึกออกมาเขาไม่ได้มองในมุมนั้นแต่เขาเหมือนรับรู้แล้วเขาก็เก็บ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 ไว้ในใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะและและเดี๋ยวต่อไปอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนแบบว่า คือยังไงดีอะคือคือคนคนนี้เป็นคนเหมือนแบบว่าไม่ไม่ได้คิดในมุมที่เราเป็นฝ่ายพยายามนึกออกปะแต่ว่าสิ่งที่คุณทำอะไรดีๆให้เขาที่คุณพยายามเหมือนเขาก็คือรู้สึกแล้วก็คือรับรู้อะเขาก็จะไม่มีวันปล่อยมือจากคุณแน่นอนเออเอาอย่างนี้ดีกว่าเขาจะไม่มีวันปล่อยมือจากคุณก็ต้องบอกเลยว่ามัน มันความพยายามของคุณอ่ะมันเห็นผลนะเออมันไม่ใช่ว่าไม่เห็นผลนะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกหรือหรือทำอะไรให้คุณรู้เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไม่ต้องเหนื่อยหรือไม่ต้องท้อใจไปนะคะเพราะว่าความพยายามของคุณเขาเล็งเห็นนะเขาเล็งเห็นจริงๆเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยสำหรับชาว Random นี้นะคะความพยายามของคุณไม่สูญเปล่าจ้ะก็ทำดีต่อไปทำทำดีในในแบบของเราอะที่เราดีที่เราคิดว่าเราทำแล้วมันดีที่สุดอะที่มันแบบเออเราเราทำแล้วให้ให้เราคิดในใจว่าเออมันเราเราได้ทำดีที่สุดแล้วจะได้ไม่เสียใจภายหลังอะไรแบบนี้แบบว่า เกิดวันหนึ่งอาจต้องเลิกราหรืออะไรกันไปอย่างเงี้ยเราก็จะได้มีความรู้สึกที่ว่าเออฉันก็ทำดีที่สุดแล้วที่ผ่านมาอะไรแบบนี้นะคะเออเพียงแต่ว่าแม่หมอขอบอกนิดนึงว่าเราอาจจะไม่ต้องไปกดดันหรือไม่ต้องพยายามอะไรมากมายขนาดนั้นให้ให้ทำให้ทำแบบว่าไงให้ทำ ทำทำแบบเนี้ยแหละ ทำแบบเนี้ยแหละแต่อาจจะ อ่ะอย่างเช่นคุณคุณเคยทำมากเลยนะคุณเคยทำมากเคยแบบว่าโอ้เป็นผู้แบบว่ายอมเสียสละยอมแบบอืม ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นฝ่ายให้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 อะไรเงี้ยให้ให้คุณถ้าคุณรู้สึกว่าเหนื่อยหรืออะไรเงี้ยคุณไม่ต้องให้เขามากขนาดนั้นก็ได้เพียงแต่คุณถอยถอยออกมาก้าวหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ทำแบบให้มันพอดีพอดีอย่างเงี้ยทำทำในสิ่งที่แบบเออเราเราก็รู้สึกว่ามันดีที่สุดแหละเราก็เราก็ทำ ทำแบบนี้แหละทำในแบบของเราอะไรอย่างเงี้ยก็คือคือถอยออกมายังไงเขาก็เห็นนะยังไงเขาก็รู้อยู่แล้วในสิ่งที่แบบเราทำดีๆให้เขาอะไรแบบนี้นะคะอืมเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยว่ามันก็เห็นผลว่ามัน มันคือคือคุณลองเปลี่ยนใหม่ได้ไหมอะคุณคุณลองแบบว่าไม่ไม่ต้องใช้คำว่าพยายามเออแต่ว่าทำให้ดีที่สุดในแบบของเราค่ะแค่เนี้ยแค่เนี้ยพอจริงยังไงเขาก็เห็นผลยังไงเขาก็ให้คุณเป็นตัวจริงอยู่แล้วค่ะเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่รู้สึกกดดันเนาะหรือว่ารู้สึกแบบว่า อะไรเนี่ยฉันทำดีกับเธออะไรเงี้ยหรือไม่ก็เปลี่ยนแนวคิดใหม่ก็ได้เปลี่ยนแนวคิดว่าแบบ เออเรา เราเต็มใจที่จะทำอะไรดีๆให้เขาโดยที่แบบเออก็ไม่ต้องไปหวังมันหรอกก็ช่างมันว่าเขาจะมองเห็นหรือไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แต่ที่แน่ๆคือเขาเห็นเขาเห็นอยู่แล้วนะคะเท่าที่แม่หมอเห็นประมาณนี้เนาะมันจะได้แบบว่า เราเราจะได้ไม่ไม่รู้สึกเหมือนกดดันหรือรู้สึกเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยในความสัมพันธ์ว่าว่าเราเป็นฝ่ายพยายามมาลองลองไม่ต้องใช้คำว่าพยายามดูแล้วกันเออนะคะแม่หมอขอแนะนำประมาณนี้แล้วกันจ้าสำหรับชาว Random นี้ อ่ะโอเค ใครนะจ๊ะที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะก็ทักมาหลังไมค์ได้นะคะตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ในคลิปนะคะ น่าจะเป็นมุมขวามือนะคะ ที่แม่หมอจะใส่รายละเอียดไว้ให้นะ อยากลงเรียนไพ่ยิปซีนะคะ หรืออยากใช้บริการคุยแก้เหงานะคะ ไม่มีเพื่อนคุยไม่มีคนให้ระบายนะคะ อัดอั้นตันใจนะคะ อยากจะคุยอยากจะระบายกับแม่หมอก็มาได้เลยจ้าก็ทักมาได้เลยมาสอบถามรายละเอียดดูรายละเอียดในการคุย เอ่อในการให้บริการคุยแก้เหงากันได้ค่ะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาค่ะอ่ะโอเค แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะ บ๊ายบาย